เฮ้ย เย้ มา
ลงอีกที
หยุด
หยุดหยุดหยุดกูมาเยอะ
ทำงานทำงานทำงาน ทำงานมันรู้กูไม่ได้ทำไงมึง หยุด มันพามา
เอา
ตกใจไปเลยอ่ะ
นี่ไงระวัง
หยุดดิหยุด
มันมีกิ้งนี่นั่นไง
เออ
ทำงานหยุด เฮ้ย
เดี๋ยวเหอะ
เออ
แน่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่
เนี่ย
มันพาตกใจ
อืม
เขาหลัดมันเราถอยหลังนะ เขาหลัดเราถอยหลัง
เดี๋ยวระวัง
เฮ้ย ทำไม หยุด ไปไป ไปเดิน เดิน เดิน ไปดู ดื้อกันยังไง
<laughs>
มาดิ ไป ดู
ไอ้ที่มันมีปัญหาใส่เนี่ยมันใส่ไม่ได้
ไป
ใส่ไม่ได้เราจะขบ
มันอารมณ์มันจะ
ไทยไงอ่ะ
เสียอยู่เรื่อยมันจะดื้ออะนะ
ทำไมอ่ะ ดูดีๆจะดื้อไป ไป
แหม เดินอะไรดีเป็น แต่ซอยบางเฮียนมาตัวนี้ขี้ดีนิ่มด้วย
ดู
อืม
เลี้ยว หยุด เลี้ยว หยุด อะไรหน้างอจะได้ไม่รู้เลย
หอยนะ ขาเราหอย
หน้างอเนี่ย
ทองมันมากทอง ตามทอง
มองมานะ
แค่ตามว่าง
หน้างอจะได้หรอก
ถ้าอีก2 เดือนน่ะจะมองออกขาทอง
เฮ้ยเฮ้ย
มันเสียนิสัยไปเลยนะ
เฮ้ย
เออเออ
นี่
จะเอาเจอมวยไทยแล้วมึง
ทำไม
เออ
เจอมวยไทยแล้วมึง
หน้างอ เฮ้ย
ฮะ
ไป หยุด อย่าไปนั่นมันเคยโกะนั่นเขาแล้วไป ไป มึงแก้ไขหนึ่งตัว ไป ไป หยุด ไป ไป
เออมันเสียคำสั่งนะ
วิ่ง วิ่ง ดู ไป ไปดิทำไมอ่ะ ไป ไป ดู หยุด นิ่ง
ไอเรื่องขึ้นได้
ไป
ปัญหาแต่ห่วงไอ้ต้องใส่ปากอ่ะ
ไป ยังไง
พอใส่ปากมันต้องพอเราใส่อามต้องใส่ปากด้วยใช่ไหม
อืม
ไป
ไม่ใช่คือเราบังขี่ม้ามันต้องบังคับทิศทางเรา
เคยขี่แล้วไปดื้อทำไม
ใช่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 
เวลาเบรกเราต้องสามารถแบบเบรกจึกได้อะไรได้
เพราะว่ามันอยู่ในปากไง
เออถ้ามันไม่อยู่ในปากมันจะวิ่งตามใจมัน
อ่า
นะ ไปไป หยุด หยุด
เจอลุงแดงมึงหนาวแน่มึง มวยไทยขึ้นเลยอ่ะ
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ ตกใจทำไมตื่นเต้นทำไมอ่ะ
หน้าตัวเบลอเบลอแดงตัวติดเดียวว่าตีเข่าซะหยุดเลยอ่ะ
ไป ไป ไปแกล้งกันทำไมไปแกล้งกันทำไมอ่ะ ก็มาบาดดูดีแล้วก็ไม่แกล้งแล้วไปเดิน เดิน ได้หมดแล้ว เขาไม่ให้พาปากเพราะว่า ป้าเป็นป้ามา ต้องแบบรู้เนี่ยไหม
งงเลยโอ้ยตบเท้าหน้ากลัว
เอาไปดี จกงา <laughs> จกงา
ตบตบงาดีดไม่ดีดอะมาตัวนี้ไม่ค่อยไม่ดีดอะ
เออ เออ
ตบตบตบเท้าหน้า
ตบเท่าหน้าดิมันตบ
อืม อืม ไม่พอใจอ่ะพูดไงนะ
ไม่พอใจอ่ะ
อืม
นะ
ไงเป็นไงทำไมบายใจเลยได้ไง
ไป
ต้องให้จะพาได้พาไม่ได้ไม่ได้
ชื่ออะไรชื่อแลมโบ้เหรอ
บูมา
ไอ้บูมาเหรอ
เดือด เดือด งั้นมันถอยหลังนักข่าวมันก็ต้อง พวกเนี้ยมันลูกถอยหลัง มันถอยหลังไปหน้าไปแล้วมันถอยหลังผวยฝันเมืองเนี่ย
อ๋อรู้เป็นนะ
เอาบางเฮียนเลยป่ะลุงแดง
เออเอามา พวกถอยหลังเนี่ยมันถอยไง ไม่ได้ทำไงเลย
<laughs> เจอมวยไทยก็ไปดอกสองดอกกันหนาวขี้เลยมึง
โอ้ เอาบังคับถอยห้ามถอยหลัง
เออ
เออ
เยอะ มาไอ้เหี้ยมันจะสั่นไปไหม
ไม่ทันนะลุงแดง จับนะ
ไอ้เหี้ย จะเดือทำไมอ่ะ
ใส่ให้ดีออก
หนูถือเชือกนี่ไว้ ต้องใจเย็นมามันเอาเราเสียงอ่ะเอาเราแบบว่า เนี่ยอาปากรู้ไหม
เนี่ยสำคัญตอนอาปากเนี่ย
อืมใช่
แต่วันนั้นอ่ะใส่แบบหูใส่อะไรได้นะพอถึงขาดปาก โอ้ยังไงก็ไม่ได้
อืม
เยอะดิเยอะดิเยอะ ก็ถึงว่ามามันหล่อเราบิดปากอ่ะบิดอ่ะบิดก็เคยเลยอ่ะ บิดน่ะบิดปากมาน่ะ บิดปากมาแล้วมามันเลยกลัวเลยสารเลย
บิดปากมันเจ็บมันนะลุงนะ
เขาว่ามาดื้อบิดปากน่ะ
อ่า มันไม่ชอบเฉยๆไม่เหรอ
เหลือหนึ่งเลย
อ่า
ต้องรอมันนะเล็กอ่ะอันใช่มาน่ะ อย่าไปทำมาเรานั่นหมด
ก็คือต้องรอเวลานะโอ้โหที่แรกนึกว่าตัวเล็กว่าเฮ้ยมันเข้ามาใกล้ๆนี่140แล้วเนี่ยเหรอ
42
142เลย
โอ้โหเนี่ยคือว่าเฮียนมันไม่ใช่เฮียนมาตรงนี้ ตรงอ่อน
โอ้ย
นี่ ดูเนี่ยมัน นี่เห็นไหมหนามสั่นมาไถที่เนี่ย
ขยับได้บ้าง
ไม่ได้หรอก ไม่ได้เลยอ่ะ ต้อง หัดพาลูกแบบ เยอะเยอะเยอะหัดเอาเชือกพาเยอะ
ให้มันชินกับเชือกก่อนนะ
หัดเชือกรูปแบบไง เดี๋ยวมันใส่หัวไปเลยมา หัดเชือกก่อน หัดเชือกก่อนนี่ มามันเนี่ยมันต้องรู้ต้องทำแบบนี้ เย้ย เห็นไหม เยอะดิเยอะดิ มามันต้อง ต้องเล่นกับมัน ไม่เล่นกับมันไม่ได้หรอก ต้องใจเย็น มันไม่ให้พาปากอย่างเดียวอย่างอื่นขี่ได้หมดไหมเด็กมา
ใช่ฮะ ก็ผมตะแบงตะอะไรที่ผมเราอีกครั้งแล้วตะแบงอะไรได้ขึ้นได้ถ้าใส่บางเฮียนไม่ได้
ขี่ได้ขี่ได้ดีขี่ได้ดีไม่ดื้อมาไม่ดื้อ
อืม อืม
ก็เลยไม่กล้าขี่เดินไงแดงก็ใส่บางเฮียนไม่ได้อะ
อืม
ใช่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 
เพราะเดี๋ยวเผื่อมันยังไงขึ้นมา
วิ่ง
ใช่ใช่ใช่ถ้าใช้เหียนได้มันไม่มีปัญหาหรอกมาเรามันเป็นอยู่แล้ว
เออ
มาเราเป็นอยู่แล้วไงเนี่ยเรารอใจไว้เย็นเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
ธรรมดาใส่ยังง่ายไม่มีลูกลิกเลย
ใส่ยังไงก็มันบิดปากมา
ก็ตอนนั้นวะ
มันแกล้งมาเรา
อืม
มันแกล้งแล้วเดี๋ยวเราก็บาขาย
<laughs>
ถ้าคนโกรธมากๆเดี๋ยวกูใช้ไม่ได้แล้วมากูเสียแล้ว
อ่า
เรามาไปให้เขาทำมั้งอ่ะ ให้เขาทำเสียน่ะ
งาม มองใกล้ๆแล้วงาม
ถูกไหม
ไม่ต้อง เยอะเยอะ เยอะดิเยอะ มาทำเราเสียนะเราเป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว
ทีแรกมองจากตรงนี้มาแหลมไอ้ห่าเล็กที่ไหนไปเข้ามาใกล้ไม่เล็กนี่หว่า
สูงมันใจเย็นเยอะดอก
ตีแรงยิบหาย
มันตัวก็เกือบเท่าๆก็
ต้องดูมันด้วยเราไม่ได้ไปขันปากมัน
มาที่ฝรั่งใช้ขี้ไหลวัวมันเกือบเกือบเลย
อืม
เฮ้ย
อืม
เกือบเกือบแล้ว มันไม่ใช่พันธุ์เทอร์เบตเทอร์เบตจะผอมสูง
เยอะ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 
ที่ไปอยู่ที่นั่นอ่ะสีมันพัน
นะ